ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะทำการเซอร์ไพรส์ของขวัญวันวาเลนไทน์ให้กับจิ เป็นเสื้อฮาวาย ยี่สิบ ตัวในนี้ แต่ว่าด้วยความที่เขาแพ็คมาเป็นก้อน เดี๋ยวนับจะย้ายของ เดี๋ยวเราเอามาไว้ในนี้ เพราะว่าถ้าจิแกะแบบทีเดียวอ่ะ มันจะเห็นลายทุกตัวเลย อยากให้เขาแบบ enjoy ไปทีละตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน เรียกว่าผ้าห่มกันชู้
เออจะไปกันเฮ้ยตัวนี้น่ารักมาก
<laughs> ว่า ปีที่แล้วนะก็ให้จิไป แต่ว่าจิมันก็เอาไปให้หมา
เออใช่ชอบทุกตัวเลยนะ
ยังไม่เคยเห็นก่อนเลยนะลุ้นเนื้อผ้าด้วย คือเหมือนอยู่ดีก็ไปเจอร้านใน Facebook แล้วก็สั่งมาเลย ยี่สิบ ตัวแบบเสี่ยงๆ แต่ว่าอันนี้ต้องแอบขึ้นมาทำบนห้อง เพราะว่าติดอยู่ข้างล่าง จะบอกว่าจิอ่ะเขาชอบ ไม่ใช่เขาชอบดิ นับอ่ะชอบ ให้เขาใส่เสื้อฮาวายลายลายสีสีนับรู้สึกว่าเขาใส่เนี่ยแล้วน่ารัก แล้วตัวเขาเองก็ชอบแหละ แต่เขาไม่ค่อยมี แล้วก็
ชอบเอาเสื้อที่บ้านอะไปซักอบพออบอะแล้วมันก็หดเว้ยแล้วเสื้อฮาวายสีก็คือแบบแขนเตอตัวเตอแบบเล็กไปหมดเลยนะ
ก็เลยซื้อใหม่ให้เขานะคะ ขอดูหนึ่งตัว เฮ้ยผ้าดีมาก มันเป็นผ้าแบบทิ้งตัว เออ อันเนี้ยถูกใจมาก เพราะว่าตอนแรกลุ้นมากว่าผ้ามันจะเป็นผ้าแบบแข็งๆหนาๆหรือเปล่า หรือว่ามันจะทิ้งตัว น่าจะถูกใจนาง เดี๋ยวเอาไปให้นางแกะ unbox เหมือน unbox ที่นับ un ไปแล้ว เชิญค่ะคุณชาย
นี่ต้องบอกว่าองค์รัชทายาทเสด็จแล้วดิ
เพอเจอร์ดูการแต่งตัวตัวเองก่อนได้ปะ
ดูเสื้อตัวนี้ก่อน
ไม่ใช่อยู่แค่
อบอบมาอบมา
นี่ไงเมื่อเมื่อกี้นับเล่าให้คนดูฟังอยู่นั่งดิ
ไม่ไม่อย่าเพิ่ง
อยู่นั่งก่อน
เดี๋ยวเราต้องชูแขนให้ดูแขนกัน
หัวมันขาด
<laughs>
นับเล่าให้คนดูฟังไงว่าสาเหตุที่นับซื้อเสื้อฮาวายให้ยูเยอะๆอ่ะเพราะว่าหนึ่งนับอ่ะชอบให้ยูใส่เสื้อ
อืม ตัวใหญ่
ลายดอกฮาวายเชิ้ตแขนสั้นมันน่ารักสองคือเอาเสื้อมันไปอบอ่ะหดมันเลย
อ๋อ นี่ไงก็ถึงดูตัวนี้สิ คือตัวเนี้ยตอนแรกอ่ะจีซื้อนี่ไซส์อะไรไซส์อะไรดูดิ L วะ
เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล คือตอนแรกมันต้องอยู่ประมาณเนี้ย
ก็นั่นแหละนับก็เลยซื้อเสื้อใหม่ให้นางแล้วก็ไปเจอร้านมาแล้วก็สอยมาเลยยี่สิบตัวคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์หรอก
อืม จริงๆนับตั้งใจเซอร์ไพรส์แต่ว่าจีดันแบบฉลาดเกินไป
นับอะมีวันนึงอะเราตั้งใจจะออกไปทำคลิปกันแล้ววันนั้นอะเสื้อฮาวายจะมาส่งนับก็เลยบอกจีว่าเออวันนี้นับขี้เกียจแล้วนับไม่อยากทำแล้วก็ค่อยทำแล้วกันจีบอกทำไมอะทำไมทำไมไม่ทำทำไมมีอะไรแบบถามเยอะจนนับแบบไม่ไหวแล้วรำคาญ
ไม่ไม่แล้วเราเฮ้ยจิใส่วัดตัวเราอยู่ไหนจะวัดเสื้อไปให้เพื่อนว่ะ
เออนั่นแหละนับก็เลยบอกเออบอกบอกมันไปเลยแล้วกันว่าแบบว่า
เออ ก็คือรู้แล้วว่าซื้อฮาวายให้แต่ว่ายังไม่รู้ว่าลายอะไร
แต่ว่าไม่รู้ว่าลายอะไรบ้างแต่ว่าอย่างแรกนะคะในวันวาเลนไทน์ปีนี้
จะไปกัน you love me
ว่าแล้ว นับอะมีอย่างหนึ่งจะให้ก่อนที่จะเป็นการแกะเสื้อฮาวายเป็นสิ่งที่นับชอบมากปีที่แล้วนับก็ให้จิไปแต่ว่าจิมันก็เอาไปให้หมา
เออใช่
แล้วนับก็เลยไปสั่งมาใหม่ให้เป็นผ้าห่มทุกคนเป็นผ้าห่มที่นับชอบมากมันมีความอุ่นมากแล้วมันก็เป็น custom เรียกว่าผ้าห่มกันชู้
เออผ้าห่มกันจูเอาไปทิ้งไว้บนรถแฟนได้
นี่มันเป็นแบบว่าให้เราอะเอารูปไปให้เขาทำบนผ้าห่มได้เลยแล้วนับก็เลือกมาเป็นรูปนี้ที่เป็นแบบมีความแบบสีน้ำตาลขาวมินิมอลแล้วผ้าห่มก็อ่ะให้นาง
เอารูปเห็นรูปป่ะเห็นรูปป่ะ อ๋อนี่ผืนใหญ่เหรอ
ผืนใหญ่อันนี้อันนี้ไซส์ L นี่น่ารักมากทุกคนก็คือเป็นรูปเรา
ไม่จีใส่ผ้าห่มนี่เออเห็นไหมเนี่ยยูต้องให้ดูให้ดูรูปในเอ้ยนี่ไงเออเห็น
เนี่ยดูดิมัน เออเดี๋ยวป๊อปรูปให้ดูด้วย
เห็นเห็นรูปจีป่ะ
คือน่ารักมาก
ชัตเตอร์
ผู้มากห่วงผ้าห่ม
ชัตเตอร์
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 คือด้านหลังอ่ะมันเป็นแบบนุ่มๆปุ่มๆแบบนี้แล้วมันอุ่นมากมันดีมากเอาไว้นอนแบบ
บนรถอะบนรถบนเนี่ยดูทีวี
เออห่มบนรถมันมีไซส์ M ไซส์ L นี้สั่งไซส์ L มาเพราะว่าไซส์ M คราวที่แล้วนางเอาไปให้หมาแล้วชื่อร้านว่า Jelly and Jam เดี๋ยวป๊อปให้มันดีมากจริงต้องลองแล้วมันมีพวกแบบผ้าเช็ดตัวผ้าอะไรที่แบบว่า
จีต้องปิดตาก่อน
เอาไว้สั่งเป็นของขวัญอะไรเงี้ย อ่ะเปิดเลยยู
ไม่จริงอยู่ต้องให้จีหยิบเองดิหมายถึงว่าอยู่ปิดก่อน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 
คือตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นเลยค่ะ
อยู่ปิดก่อน
ลืมตาเหอะ
จีลองทุกตัวเลยได้ปะ
มันใหญ่ไปปะวะมันใหญ่ไป
โอเคเฮ้ยไม่เดี๋ยวจีลอง
ใหญ่ไป
จีลองใส่ก่อนตัวหนึ่งเฮ้ยตัวนี้น่ารักจัง
เฮ้ยนะไปขยับกล้องก่อนเพราะว่าหัวอยู่ขาดอันไหนยูลองยืนดิ โอ้ยก็ยังขาดอ่ะ
ใช่เขาจีสูงมาก
จิไม่ต้องยืน
แล้วจีจะลองยังไงลูก
เราพี่เกียจขยับกล้องอ่ะอุ้ยอุ้ยอ้วนอ้วนอ้วน
อ๋อที่เต๋อนี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะอ้วน
โอ้ยน่ารักมากเลยนับให้ยูทายว่าตัวละเท่าไหร่
ทำไมปกมันแข็งจังอะ
เดี๋ยวมันก็นิ่ม
ตัวเท่าไหร่
ให้ทายไง
ห้าสิบ สองร้อย
มือมือหนึ่งหนูเว้ย
สองร้อยห้าสิบ
เออสองร้อยหกสิบ
จริงไหมจี
เอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบ
จีขอดูกระจกอ่ะเฮ้ยตัวนี้น่ารักมากโอเค
เฮ้ยมันใหญ่ไปวะจิ
อกไง ไม่ใหญ่อะ
ไม่ใหญ่เนอะอบปุ๊บก็
ใหญ่เหรอนี่คือใหญ่เหรอ
อบอบปุ๊บก็อยู่นี่แล้ว
ไม่เพราะเราสมมติเราแบบไปใส่เสื้อในกางเกงแล้วใช่ไหมเฮ้
ใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่
โอเคโอเคโอเค
โอเคนี่คือตัวแรก
สีเหลืองเอ้ยทำหน้านั้นคืออะไร
ไม่นี่สีส้ม เหลืองหรือส้ม
เหลือง
ตัวนี้น่ารักตัวนี้ก็น่ารัก
แต่ว่าไม่ค่อยชอบตัวนี้
หรอ
ใช่ป่ะก็ยูทำเสียงแบบว่า
ก็น่ารักเดียวแต่ว่าก็
เรียนป่ะเราต้องมีหลายๆสี
อันนี้จริงๆไม่ใช่สไตล์จิเลสีเนี่ยแต่ชอบตัวนี้ที่ใส่อยู่มากเลย
มันน่ารักอยู่เฮ้ยตัวนี้น่ารักมากดูดิ
อ่าเราเป็นสาย colorful โอเคตัวนี้น่ารัก
ยูไม่เก็ตอ่ะมันใส่ได้ในหลายโอกาส
เฮ้ยแต่จิว่าไซส์มันเท่ากันนะ <laughs> ทำไมมันดูใหญ่กว่า
เอากัน
อ๋อไม่ไม่เท่ากัน คือต่อไปนี้ทุกคนก็จะเห็น ไอ จี จีมีแต่เสื้อลายเนี่ย
พี่ภูหยุดสิ น่ารักป่ะ
แล้วทำไมอยู่ต้องเป็นคนหยิบหยิบกันคนอันจีเป็นคนอัน unbox นี่เหรอ
อ่ะอ่ะได้ได้อ่ะหยิบเองหยิบเอง
เฮ้ย
นับก็อยากมีส่วนร่วมตอนแรกจีบอกว่าอะไรรู้ป่ะยูไม่ต้องอยู่ในคลิปก็ได้เดี๋ยวจีอยู่เอง น่ารักเนอะ
น่ารักอันนี้คือมือหนึ่งหมดเลยเหรอ
มือหนึ่งหมดเลย
จริงๆผ้ามันนิ่มมากนะตัวนี้
นี่ไม่ได้สปอนนะเนี่ยแต่นับคุยกับเขาแล้วว่าเป็นผ้าสปันที่เป็นผ้าทิ้งตัวซึ่งเสื้อเชิ้ตมันมีหลายแบบมันจะมีผ้าที่แบบว่าเป็นแบบแข็งแข็ง
อ่า
กับอันเนี้ยเป็นแบบเนี่ยพริ้วพริ้ว feeling แบบทะเล
รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่
you ชอบตัวไหนมากสุด you ต้องดูไว้ด้วยนะนับอยาก
ตอนนี้ชอบตัวนี้
นับอยากรู้เพราะว่านับแบบมีตัวที่
ตอนตอนนี้ชอบสองตัวนี้
มีที่นับชอบมากที่สุดอยู่
ตอนนี้ชอบสองตัวนี้ที่สุด อู้
ตัวนี้สวยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยตัวนี้สวยหันให้คนดูดูดิ
ตัวนี้นะ ทำไมก็ดูข้างหลังไปดิ
<laughs> ตัวนี้สวยอ่ะ
คือเอาจริงนะจิก็เป็นคนใส่อะไรแบบเนี้ยตลอดเวลาจะไปพาหมาไปเดินเล่นจะไปกินข้าวกับที่บ้าน
ไปทะเล
ไปทะเล
ไปภูเขา
ไปภูเขาล่าสุดตรุษจีนก็คือใส่เสื้อฮาวายสีแดงก็คือสิ้นคิดเบาๆแผ่นหลังดีกว่าอ้วน
ก็แบบนี้แหละ เสื้อฮาวายเว้ยมันเป็นเสื้อที่ใส่แล้วดูมีอะไรเว้ยนับชอบนับชอบนับชอบผู้ชายใส่เสื้อฮาวาย
แล้วมีอะไร แล้วมีอะไรอ่ะแล้วมีอะไร
เนี่ยมันใหญ่ไปว่ะปี๊บ
พอดี
โอเค
เดี๋ยวโอบอะพอดีโคตรเลย
แต่จีมันชอบใส่เสื้อ oversize
ใช่ใช่ ถ้าจีใส่พอดีตัวมันจะดูผอม
เออใช่
ตัวนี้ดูแบบว่าต้องใส่กับ
อุ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย
กางเกงขาสั้น
ทุกตัวก็ใส่กับกางเกงขาสั้นเลยดิ
<laughs> ที่เป็นคนชอบสีแบบ colorful นะถ้าสมมติว่าเป็น
ใช่นับรู้นับรู้ว่าตัวเนี้ยยูจะชอบน้อยที่สุดแต่ว่านับอยากแบบให้มัน
ไม่น้อยที่สุดตัวนี้ก็ชอบ
ให้มันแตกต่างบ้าง
เฮ้ยตัวนี้จริงๆใส่กับยีนได้ไหมได้
มัน oversize เกินไปที่จะใส่กับยีนเว้ย
ก็ทำไมอ่ะ
<laughs> ได้ได้ได้
ก็โอบไงโอบนี่
อยากแกะแล้วเนี่ยนับยังแบบ
จริงเหรออยากแกะ
เลือกอะไรมาแล้วยังไม่รู้เลยเนี่ยต้องมีสี
เออจีรู้แล้วสรุปแล้วคือจีชอบความแบบ colorfully colorful ใช่ใช่จริงๆ detail ผ้ามันก็น่ามันแบบดีนะ
ใช่ผ้ามันในนี่เลยแหละไม่ได้ลอง
นี่ตรุษจีนคือสีแดงพอมันไปทะเลมันก็จะโดดเด่นอะทะเลอีกแล้วภูเขาก็ได้อะ
เออภูเขา
หรือจะไปล่องแพก็ได้นะเฮ้ยเออสีนี้
นะ
สีนี้จีเคยมีตัวหนึ่งแต่ว่าอะไรรู้ป่ะซื้อมาแล้วมาอบแล้วก็ใส่ไม่ได้แล้ว
สีชมพูสีชมพู
บานเย็นเหรอ
มันเย็นแล้วก็มีชมพูแบบ
อืม บานเย็น
อันนี้ shocking pink
แล้วจีก็ไม่
shocking pink shocky pink
ช็อกกี้กิง
ช็อก
ปิงฟิง ไม่แต่คราวนี้คือจีแสดงว่าจีก็ไม่มีของให้อยู่
เออดิหูย
อยู่ โอเคจีรู้แล้วต่อไปนี้พอพอจีใส่อย่างนี้ใช่ป่ะทุกทริปหลังจากนี้ไอจีจีก็จะมีแต่แบบ
ปี๊ดมาก เออเนี่ยสีเนี้ยไปทะเลโคตรเด่น
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทะเลกันทริปหน้าที่เราจะไปเราตัวไหนไปดีเอาไปยี่สิบตัวเลยป่ะ
อย่าคิดว่ามันพูดเล่นมันพูดจริง
โอเคเอาตัวนี้ไปจีชอบตัวนี้
ตัวนี้น่ารักปะ
ชอบ
น้าก็ชอบตัวนี้
จีชอบตัวนี้จีรู้สึกมันเหมาะกับจี
มันดูหายากอะ
ไม่ยากก็แหละถ้านับปักลิงก์ไว้ให้ มันก็จะหาง่ายแล้วไง <laughs> น่าจะซื้อมาสักสามสิบตัวจีว่าคลิปนี้มีประโยชน์
มักมาก
เป็นประโยชน์ต่อ
ได้คืบเจ้าศอก
คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้ชาย
ผู้หญิงที่ไปซื้อไปให้ผู้ชาย
และผู้หญิงที่จะซื้อให้ผู้ชายเออเท่ากัน
เฮ้ย you ลอง you ลองใส่สีชมพูดีกว่าดูดีว่ามันผู้ชายที่ใส่สีชมพูแล้วเป็นไง
ขึ้นดิ
ลายมันเหมือนลายนี้เลยรู้ป่ะแต่มันคนละสี
ขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลย เดือนนี้ใส่ทั้งเดือนเลยปะเป็นเดือนแห่งฮาวายปะ
<laughs> ไม่ใช่เดือนแห่งความรักอะ
เดือนแห่งฮาวาย
เดือนแห่งฮาวาย
เนี่ยถ้าอยู่ซื้อมายี่สิบแปดตัวก็จบแล้ว
ปีนี้เขามีสามสิบวันรู้ปะเนี่ย
ถ้าเขามีสามสิบวันเดียว
เออ มันจะมี มันจะมีบางปีที่มี
ยี่สิบเก้าวันไหมเหรอ
สามสิบวัน
เอาดีๆ
เออ
กวนตีนละ
ไม่ใช่
จีว่าจีคูออฟปกติอยู่
ยูได้ทุกสีอะล่ะยูใส่ได้ทุกสีอะ นี่ตัวนี้ก็สวย
แล้วจีต้อง try on
อุ้ยยูตัวนี้สวยมากเลยว่ะ นับจำไม่ได้นะว่านับเลือกตัวไหนมาบ้างตัวนี้น่ารักมากเลยว่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้สวย
ตัวนี้สวยปะ
สวยเพราะว่ามันเป็นต้นมะพร้าวน่ารักน่ารักน่ารักโอเคจริงๆดิชอบหลายตัวมากเลย
เออไหนดูดีว่ายูชอบตัวไหนมากสุด
นี่หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อะไรวะน้อยจัง
ตูกล้าพูดคำนี้เหรอ
โอเค
ฝากด่าจิในคอมเมนต์ทีนะทุกคน
โอเคจีจะเลือกให้ว่าจีชอบตัวไหนบ้างตัวที่หนึ่งที่ชอบนะที่ชอบตัวที่หนึ่งแต่จีจะไม่ได้แรงให้นะว่าชอบตัวไหนที่สุด
เออ โอ้โห
ตัวนี้คือชอบ
จริงจังดิ
พลาดพี่ปูมาไปตัวนี้ชอบมาก
ตัวนี้นับชอบมาก
เฮ้ยอย่ามาชอบเหมือนกันนะเพราะจีรู้สึกว่ามันมันมีความฮาวายที่แบบไม่ใช่ typical ฮาวาย
มันมีความวินเทจนิดนึงเออ
เออตัวที่สามที่ชอบอ้าว
จริงๆนับชอบตัวนี้
อ้าวพูม่าไปหมดเลย
<laughs> นับชอบตัวนี้ ยูชอบปะ
ตัวนี้เหรอ
นับชอบ มันมีความกึ่งแบบ formal ได้นิดนึงจริงๆแล้วแบบ
formal ไปงานแต่งมาแล้ว
เอ้า ใส่ตัวนี้แล้วใส่สูท cool ด้วย
เข้ามาถึงเด้ออ่ะตัวนี้ชอบเพราะว่าสีนี้
อ๋อเจชอบสี
สีนี้จีไม่มีเคยมีแต่มามาออกไปตัวนี้
โอ้ตัวนี้สวย
เออจีเป็นคนชอบอะไรประมาณนี้นะนี่
มันก็ประมาณนี้ทุกตัวปะวะ
ไม่ไม่ไม่คือจีอะรู้สึกว่าจีชอบตัวที่ base ไม่ใช่สีขาวเออนี่อันนี้ชอบมากเหมือนกันอ่ะ base สีขาวเฉย
ที่ใส่นะ <laughs>
ไม่ไม่ขาวขนาดนั้นมันเป็น base อะไรสีครีมครีมมันน่ารักแดงเหรอ
สีครีมสีครีม อันนี้ชมพู
อันนี้น่าจะโดดเด่นน่ารักดิ
เออ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยนับชอบผ้ามากเลยอ่ะทุกคน
ขอบคุณนะผู้หญิงใส่ได้ป่ะลองอยู่ลองอยู่ลองไปใส่อยู่ลองไปใส่สักตัวดิจีอยากขอลองใส่ตัวนี้ด้วยป่ะจีว่าตัวนี้น่ารักมากเลย
ไปตามกันได้เดี๋ยวนับ เออเอาดิ
อ่ะ base สีขาว รู้สึกว่าจีชอบตัวที่ base ไม่ใช่สีขาว
เบสไม่ใช่สีขาว
เดี๋ยวนับจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ไม่ได้สปอนนะเนี่ย มาแนะนำเอง นับชอบผ้ามัน
มันใส่สบายจริง
เสื้อฮาวายต้องเป็นผ้าทิ้งตัวแบบนี้แหละ ถึงจะ
คือรู้สึกว่าต่อให้โดด
ถึงจะสวย
ใช่โดดน้ำไปขึ้นมาแป๊บเดียวก็แห้ง
อุ้ยผ้ามันดีมากเลยว่ะ
มันใส่สบายมากเลยนะอันนี้คือพูดจริงๆจังๆแบบเขามีถึงไซส์อะไรรู้ป่ะแบบไซส์เล็กอะผู้หญิงใส่ได้ป่ะผู้หญิงใส่ฮาวายก็
น่ารักอ่ะดูดิ
cool อยู่นะ
แต่ว่าทุกคนไปสั่งร้านเนี้ย ทุกคนต้องวัดอกดีๆนะ เพราะว่าเสื้อที่จีใส่ที่ซื้อมาปกติ เอ็กซ์ แอล อ่ะ ตัวเนี้ยที่นับสั่งมาคือ สอง เอ็กซ์ แอล
เออใช่คือจี
เหมือนมันต้อง plus หนึ่งไซส์
คือแต่ถามว่าจีใส่เอ็กซ์
ต้องลอง
แอล ได้ไหมจีก็คิดว่าจีใส่ เอ็กซ์ แอล ได้นะ
ใช่ จริงๆมันมีตัวนึงมันมี เอ็กซ์ แอล นะจิ
ไหนลองดูดิขอดูหน่อยไหน
นี่ เอ็กซ์ แอล
อ่าลองดู
อุ้ยสวยอะสีแดง โอ้ยสวย
แต่จีชอบตัวนี้มากตัวนี้ดูแบบไปไหนก็ได้
พูดมาสิบรอบแล้วว่าทุกตัวไปไหนก็ได้
ก็จริงแต่น่ารักมาก
เนาะผ้ามันดี
เออรู้สึกว่า
ผ้ามันเย็นโอ้ยผ้ามันเย็น
โอเคถ้าบอกว่า เดี๋ยวก่อนนะก็แสดงว่ายูซื้อมาทั้งหมดสี่พันกว่าบาทเหรอ
ถ้าไซส์ เอ็กซ์ แอล อ่ะ สองร้อยห้าสิบ พอ สอง เอ็กซ์ แอล อ่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ
แต่นับซื้อยี่สิบตัวเขาก็เลยลดให้นับเหลือตัวละ
แล้วไซส์ S เหลือสองร้อยยี่สิบป่ะ
สองร้อยหกสิบ
อ๋อแล้วไซส์ S เหลือ
จิ ต้อง เอ็กซ์ แอล อ๋อแต่ เอ็กซ์ แอล มันมันแคบ
ไม่ทำให้จีรู้สึกแบบ
มันแคบ
เออแต่คือแต่คือของจีก็คือจะไม่ล้างหรอกเพราะจีจีกระดุมไม่หมด
เอ้ยไหนไปยืนไกลๆดิขอดูนะ
ก็ได้หมด เอ็กซ์ แอล ก็ได้แต่ เอ็กซ์ แอล เนี่ยคือลุ้นอย่างเดียวว่าอกและจะหดไหม
เฮ้ยนับชอบ เอ็กซ์ แอล ว่ะ
เปลี่ยนหมดเลยปะล่ะเปลี่ยนหมดเลย
ถอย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  ถอยถอยถอยไหนลองลองลองใส่สอง เอ็กซ์ แอล มาดิ
อยู่ดูไว้นะอยู่ดูไว้นะว่าแต่ เอ็กซ์ แอล ก็พอดีว่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่ากลัวหด
น้าว่าบอกอยู่แล้วไง อ่ะลองตัวนี้ดิ
แต่หมายถึงว่าถ้ามันหดก็คือจบไงถูกไหม
ก็ไม่ต้องอบไงตากแบบแขวนตากแดดเอาไง
ไม่ตากไม่ตากไม่มีเวลา ไม่ว่างใครซักและใครตาก
ทุกวันนี้จีซักผ้านะทุกคนจะบอกให้
ล้างจานด้วยที่ชอบมากชอบล้างจานมากมันก็ได้เหมือนกันแหละ
ยืนไกลๆแบบถอยไปยืนตรงนู้นเลยต้องดูไกลๆ
เอาตรงไหนตรง
อันนี้ก็ได้อะ
เออแต่แต่จีอะชอบใส่แบบนี้มากกว่าเพราะอะไรรู้ก็อย่างที่บอกมันจะทำให้จีไม่ดูผอมมันจะทำให้จีดู
เอออันเออสอง เอ็กซ์ แอล ดีกว่า
โอเคแต่ว่าทุกคนบางคนก็อาจจะแบบไป เอ็กซ์ แอล ก็ได้นะเอ้ยแต่มันน่ารักมากเลยอะแต่
อืม โอเค ปิดคลิปด้วยการ
จบแล้ว <laughs> จบคลิปแล้วสุดจริง
โอเค รักนะ วาเลนไทน์เอา
ยู จริงจริงๆก็มีของให้ยูแหละแต่แค่ยังไม่ได้ซื้อ
ไม่มี อันนี้เรียกไม่มี
คือตอนนี้รู้แล้วไงก็ต้องซื้อแหละ
จริงๆเรียกไม่มี จริงๆแล้วอะทุกคนเราจะบอกว่าวาเลนไทน์อะเราสองคนอะแบบเฉยๆมาก
ยังไม่เคยให้ดอกไม้เลย
ไม่เออเราไม่ได้เรา
เพราะจีแพ้เกสร
เราไม่เอานับก็ไม่ได้ชอบดอกไม้ แต่นับรู้สึกว่าเนี่ยซื้ออะไรแบบเนี้ยให้อะมันได้ใช้
ขอบคุณนะครับรู้สึกว่า
แค่นี้เหรอไม่กอดเหรอ
ชอบทุกตัวเลยชอบทุกตัวเลยนะ
ไม่จริง บ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณนะขอบคุณที่ซื้อมาให้
จีจริงใจกับคนดูหน่อยดิ
ไม่จริงๆขอบคุณจริงๆไม่ได้ขอบคุณต้องขอบคุณอยู่ไม่ใช่ขอบคุณ
ชอบไหมล่ะตั้งยี่สิบตัวนะ
ชอบชอบประมาณสิบหลอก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 เดี๋ยวร้องไห้
ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
ทุกคนดูนะพูม่ามันจะสนใจเสียงตดเนี่ยรอมันหันไปที่อื่นก่อน มันจะน่าเลิกลักกับเสียงตดด้วยทุกคนเดี๋ยวดู <laughs> คือวิธีเทคนิคของนับเวลาจะถ่ายรูปมันอะก็คือแค่ทำเสียงตดมันก็จะหันมาอย่างเช่น มันก็จะมองกล้อง